ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะเสี่ยเบียร์
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็เราจะมาสัมภาษณ์หน่อยเป็นคู่ประวัติศาสตร์อีกแล้ว
ครับผม
ที่สนามมหาลาภ
ครับ
เจ้าไก่ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
number one ครับ
Number One
ใช่ครับ
เป็นมายังไงบ้างคะตัวนี้ลูกเพาะหรือว่านำเข้า
นำเข้ามาจากพี่หนึ่งซับลุงโลดครับ ตอนประมาณ6
อืม
เดือนครับ
อ๋อ
ก็ยังไม่เห็นนะครับเป็นไก่ซื้อแต่ว่าพี่หนึ่งบอกว่าเตะดีก็เลยซื้อมา
อืม
ซื้อมาเตะ ก็ชอบในฝีมือก็นั่งอยู่คนเดียวแล้วทีนี้ก็ เตะทำตัวเลี้ยงเลี้ยงมาเรื่อยๆแล้วก็ ทีมงานมาเห็นก็ เริ่มมีการแม่ก็ฝากผสมกันไว้ พอได้อายุปุ๊บก็ขึ้นเลี้ยงชนแล้วก็ออกตีไฟนี้ไฟแรกเลยครับ
อืม โอ้ไฟแรกประวัติศาสตร์เลยนะ61M
ใช่ครับไก่หนุ่มเปิดไฟแรกเลยฮะ
โอ้โห ไม่มีผ่านที่ไหนมาก่อนเลย
ไม่ครับคือปั้มแข่งที่ซุ้มแล้วก็ออกชนนะครับ
อืมตอนนี้ไก่อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
11 เดือนครับ
11 เดือน
ใช่ครับ
แล้วก็ ตอนนี้แบบ คือความพร้อมความสมบูรณ์นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้90%ครับอีก10%คือเตะเป้าวันจันทร์เป้าสุดท้ายวันจันทร์ครับ
อ๋อเตะเป้าวันจันทร์
ครับตอนนี้ก็ออกกำลังกายไปหน่อย
แล้วอย่างขอถามเสี่ยเบียร์หน่อยคลิปที่ปล่อยออกไปนี่เป็นคลิปปลอมหรือคลิปจริงคะ
มีคลิปจริงอยู่ประมาณ7 วิที่ปล่อยไป
อ๋อแต่ไอคลิปที่ว่าโซโล่หลังสังเวียนสีส้มนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับตัวนั้นเป็นของพี่ไทยบ้านกัปตันฟาร์มครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นข่าวปลอม
ต้องดูดีๆไก่ชุดนี้มันเหมือนกันทั้ง มันมีสีขาวอยู่สองตัวนอกนั้นสีเทา สีเทามันจะเหมือนกันเด๊ะๆเลย
อืม อ๋อสีเทาส่วนใหญ่
<laughs> ใช่
<laughs> แล้วก็ ไฟล์นี้นี่ประวัติศาสตร์ของมหาราชนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับก็ตั้งแต่กลับมาก็ยังไม่ได้นอนแล้ว
ยังไม่ได้นอน <laughs> เฝ้าไก่อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ตื่นเต้นครับ
ถ้าไฟล์นี้ทำได้นี่ก็คือถ้าเต้นเดิมก็จะกลับมา
ครับผม
<laughs> ก็วันนี้ต้องให้เสี่ยเบียร์ฝาก FC สนามมหาลาภเลยค่ะ
<laughs> ก็ สนามมหาลาภก็มาตรฐานดีครับ ก็อากาศดีสำหรับ
อืม
ไก่ไปชนนะครับผมก็ชอบนะ ชอบ
ฝากถึง FC เสี่ยเบียร์ด้วยค่ะ
ก็ ฝากติดตามเจ้านัมเบอร์วันด้วยนะครับ ก็ วงขยับสร้างสีสันในวงการกันนะครับ ก็
ค่ะ
ดีใจนะครับดีใจ
เชิงของเราเป็นเชิงเนาะ
<laughs> เป็นเชิงครับผมเป็นเชิงนะครับ
เป็นเชิงชนพม่า
ครับผม
ของฝ่ายตรงข้ามเป็นพม่าของเราเป็นเชิง
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ของเรานี่จะเป็นโซโล่หลังอย่างเดียว
ครับ
<laughs> เชิงชนโซโล่หลังอย่างเดียว
ใช่ครับ
ค่ะก็